เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง ป่านชะนี้คงลอยคว้าง เมื่อไรจะกลับบ้านนา หมู say hello หน่อย <laughs> นอนกลิ้งแล้วหมู โอ้วันนี้หมูทำงานเก่งนะเนี่ยดูสิเนี่ย เคลียร์โล่งเลย เรามี อะไรเนี่ย โครงเหล็กไม่ได้ทำอะไรไม่มีคนทำให้ ทำเองก็ไม่เป็น เพราะว่ามันต้อง ฝังเหล็กลงไปในดินลึกๆเพราะว่าที่นี่ลมแรง อาจจะหอบไปแต่ก็เลยปีนี้ก็เลย ยังไม่ได้ทำจ้างคนอื่นเขาทำก็คงเป็นพัน ก็เลยยังไม่ อยากใช้ตังค์ รอดูสถานการณ์บ้านเมืองก่อน ก็เลยเอาแค่นี้ก่อนทำเอาเน็ตเล็กๆมาคุมไว้ก่อน นี่ ปลูกไอ้นี่ไป ดอกกระหล่ำกับ ดอกบรอกโคลี นี้เรามี สมุนไพรด้วยนะคะ สมุนไพรฝรั่ง เอาไว้ใส่สเต็ก มี โรสแมรี่มีเศษมี ไทม์มี พาสลีย์ มีอันนี้ peppermint แล้วก็ โหระพาอิตาลี เย็นละกี่โมงแล้วเนี่ย จะ6 โมงแล้ว ได้ยินเสียงนกไหม เสียงนกเสียงกาปิ้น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 โอ้ไม่ใช่ปิ้นปิ้นจิบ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  ที่นี่มีเสียงมีนกไอ้นี่ด้วยนะนกหัวขวานที่มันเจาะโพรงต้นไม้อะ แล้วก็มีนกถึกทือด้วยเหมือนตอน เป็นเด็กๆที่อยู่เพชรบูรณ์เลย เสียงนกถึกทือร้องถึกทือถึกทือแม่ชอบหลอกเอานกถึกทือมาหลอกไม่ให้ดื้อ นอนทำงาน คน นี่สวนเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านมีบ้านกระจก ของเรายังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย นอนทำงานแล้วหมูอ้วน <laughs> บังคับหมูมาสวน อยู่บ้านก็เล่นแต่คอม หมู what you want to grow?
What am I working for?
What you want to grow?
Cabbage, cauliflower.
ดินมันดำ ทำงานแล้วก็เอามือไปเช็ดจมูก จมูกดำทุกวันเลย หมูอ้วนจมูกดำ <sighs> ปวดหลัง สวนเรา ตำแยก็เยอะ หญ้าหางม้าก็เยอะ เห็นผู้หญิงไทยหลายๆคนเขาโพสต์ว่าเขาดีใจเจอหญ้าหางม้าไปเก็บหญ้าหางม้ามาทำกับข้าวกิน โหเรานี่เกลียดมาก สวนแถวนี้ทุกคนมีปัญหากับหญ้าหางม้า ลุง ตรงนู้นเดินเข้าไปข้างในอีกหน่อยหนึ่งลุงบอกว่า ฉันทำมา14 ปีแล้ว ยังกำจัดมันไม่ได้เลย ลุงบอกพยายามกำจัดมันมา14 ปีแล้ว ยังอยู่ ส่วนนี้ค่าเช่าถูกมากนะเนี่ย ค่าเช่า31 ปอนด์เอง ที่ตั้งประมาณ2 งานได้ 2 งานได้31 ปอนด์ประมาณ1,000 กว่าบาทพันไม่ถึง2,000 1,200ต่อปี มีคูน้ำให้ด้วย มีกระต๊อบน้อยให้ด้วย กระต๊อบน้อยคนเก่าทำไว้ กระต๊อบน้อย อยากจะบอกว่า สวนเรารกกว่าใครเลยนะคะ เดินไปดูสวนคนอื่นน่ารัก ที่โค้งๆนี่ ที่โค้งๆนี่เราเอา ชี้ไปทางไหนเนี่ย ที่โค้งๆเล็กๆเนี่ย เราเอาไม้ไผ่ เราไปตัดไม้ไผ่ตรงนู้น ตรงนู้นมีไม้ไผ่กอไม้ไผ่เยอะ ตัดได้ฟรี เอามาใช้ในสวนเราได้ ไม่ต้องไปซื้อ ถ้าซื้อเขาก็หลายสิบปอนด์นะเนี่ย เอามาทำโครง ใส่เน็ตกันแมลงเนี่ย นี่ สั่งเน็ตมาจาก eBay รอเป็นเดือนกว่าจะได้ ผักจนแก่หมดแล้วกว่าจะได้ลงมาสวน โอ้ยอากาศดีอะลมเย็นสบาย คิดถึงบ้าน คิดถึงบรรยากาศอย่างเงี้ยเวลาเลิกงานตอนเย็นๆ 5-6 โมงเย็นเวลาเลิกงาน เสียงกบเสียงเขียดร้องเสียงนกบินกลับรัง โอ้ย ถึงบ้านคิดถึง เวลาอยู่นาก็คิดถึงบ้าน รีบแม่ก็รีบเก็บผักรีบเตรียมผักเตรียมอะไรไปทำกับข้าว หญ้าตำแย ทิมเก็บหญ้าตำแยอยู่ เศษเล็กเศษน้อยเกิดหมด เอาออกก็ยากคันก็คัน มอมเป็นหมู <laughs> หมูมอมแมม <laughs> มอมเป็นหมูมอมแมมเลย พรุ่งนี้หมูเริ่มทำงานแล้วใครจะมาช่วยเอาหญ้าออกเนี่ย ปีที่แล้วถางไปแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้เอาผ้าคลุม มันงอกขึ้นมาใหม่เหมือนเดิม เดี๋ยวปีนี้จะเอาผ้าคลุมให้หมดเลย ลงทุนหน่อยแต่ว่าทำรอบเดียว ไม่งั้นก็ต้องได้ถางใหม่ทุกปีเสียเวลา 2 อาทิตย์ได้แค่นี้เองนะเนี่ย หญ้าตำแยเข้าจมูก คันจมูก โอ้ยแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ไปจัดการกับหญ้าหางม้าต่อก่อน บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ